พยายามแบบ
โอ้ยนี่น่ากินนะ
หม้อแกง
หม้อแกงไม่ใช่ข้าวหลาม
อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวหลาม
ขนมหน้านวลเหรอ
ข้าวหลาม
ขายไงจ๊ะ
ข้าวหลามหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อนี่ข้าวหลามเหรอ
จ้า
ใช่อาจารย์เนี่ยตามป้ายครับอาจารย์
อันนี้ข้าวหลาม
กล้องอยู่ไหน
เกิดมาเพิ่งเคยเจอข้าวหลาม
อาจารย์
มันก็เหมือนรสชาติข้าวหลามตามปกติที่เป็นกระบอกนี่เหรอ
มันไม่ไม่เมื่อไม่หอมมันตอนเราข้าวกัน
อ๋อ
ขนมหม้อแกง
เท่าไหร่นะ
สามเข่งร้อยค่ะ
สามเข่งร้อย
จ้า
อาจารย์
กี่อันละ
หก
หกอันเก้าอันโอเค ตอนนี้อยู่ตลาดสามชุกนะทุกคน มาดู นี่คือขนม ข้าวหลาม ตลาดสามชุก มาทำหาอะไรกันเนี่ย ไม่รู้มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
ตามอาจารย์นะคะตามดาราค่ะตามดารา
นี่ครับ
แม่แม่
ตามดารา
อันนี้หวายหมดเลยไหมเนี่ย เมื่อก่อนเมื่อก่อนทำเป็นเช่นหมาก เนี่ย มันมีฝาปิดไง
ใส่ปลาซิวใช่ป่ะเรียกอะไร
เอาไปทำอะไร
ใส่ปลาซิว
ใส่ปลาซิวปลาซิวไม่ไหลออกเหรอ
ไม่ออกโอ้ย
ปลาซิวมันตัวเล็กไม่ใช่เหรอ
ใส่ปลาตัวเล็กตัวน้อย
ปลาซิวปลาสร้อย
นี่ไงที่เขาใส่นี่ไงน้ำที่วันนั้นเรากินกันที่
ให้อาจารย์
อะไรนะรถเมล์อะ
เวลาเอานี่ไปวางไปวางน้ำพริกได้ไหมตอนขายของในไลฟ์สดอ่ะ
อาจารย์เนี่ยน่ารักดีนะ
มันเล็กไปหน่อยมันเล็กไป
ไม่
เราก็วางสามกระปุกสามกระปุก
นี่อาจารย์
ใหญ่ก็มี
นี่อาจารย์
นี่อาจารย์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ระหว่างอันนี้กับอันนู้นอ่ะ
อันนี้อันนี้
อันนี้ร้านเดียวกันไหม อันนี้จ่ายก่อนเลย
จ่ายแล้วครับเขาขอถ่ายรูปไป
อ๋อ เออ อันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้อันเท่าไหร่
นี่ก็ใหญ่ขึ้นค่ะนี่ก็ใหญ่ขึ้น
เอาไปวางเอาไปวางด้วยน้ำพริกอาจารย์
ใช่
มันสวยนะอาจารย์
เอามัน
อันใหญ่สองร้อยแปดสิบ
เอาอันเนี้ยจ่ายตังค์
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ
ไม่เข้า จ่ายตังค์เลย
นี่จ้ะ ทอนยี่สิบบาทจ้ะ
พอยี่สิบบาท
อาจารย์ครับก็ขอถ่ายรูป
มา
นี่ครับอาจารย์ยืนหันหน้า หนึ่งสองสามครับ
หนูเลื่อนมาข้างหน้าเลื่อนมาข้างหน้าเลื่อนมาข้างหน้า
โอเคแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากจ้า
เอาเงินทอนได้แล้วพี่
อ่า
ขอบคุณครับ
อาจารย์อาจารย์ครับลูกชิ้นลูกชิ้นยักษ์ เอฟ ซี อาจารย์ครับผม
อาจารย์ครับ
ลูกชิ้น
อาจารย์ครับเขาขอถ่ายได้ไหมครับ
อ่า
ขอขายขอถ่ายรูปกับน่ารัก
อ่า
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาจารย์หนู
อ่า
ขอโทษนะครับขอโทษด้วยนะ
อ่า ไหนกล้องไหนกล้องนี้เหรอ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
เดินได้เลยครับเดินได้เลยครับ
ยืนรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อาอาจารย์ครับ อาจารย์ครับร้านนี้เขาอยากให้ถ่ายด้วยครับ
จ้า
อาจารย์
อ่า
ขอถ่ายให้น้อง
อร่อยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้า
คุณดูเลยนะคะ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะจ๊ะหนึ่งสองสามครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามครับ
ไหนกล้องไหน
เรียบร้อยแล้วครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยจ้า เดี๋ยวเดินดูอ่า
ของน้องตัวเล็กกล้องไหนคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่า
เดินเดินได้เลยครับ เดินได้เลย เดินได้เลย
เดินได้เลยนะครับ
เดินได้เลยครับ
ข้างหลัง
มินมิน ยิ้มเองมิน มองกล้อง
ได้ครับ ได้ครับ
เดินเลยครับเดินเลย
มันจะย้อนแสงหรือเปล่าตรงนี้
ข้างหลังเดินได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ เดินได้เลยนะครับเดินได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ ขอโทษด้วยนะ
เราต้องหลบไม้เขาเดินด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เชิญครับอาจารย์
นับถืออาจารย์
ร้านลูกชิ้น
จ้าสาธุ
อาจารย์คะเป็น
สาธุจ้า
เอฟซี อาจารย์นะคะ
อ๋อสาธุ
เนี่ยเนี่ยขอถ่ายรูปด้วยค่ะอาจารย์เอา
อ๋อนี่เหรอลูกชิ้นยักษ์นี่เหรอ
นี่สาลูกชิ้นยักษ์ต้นตำรับอาจารย์คะขอถ่าย
โอ
อาจา
้
รูปด้วยค่ะ
รย์ในตู้เนี่ย
ขอขออีกรูปหนึ่งค่ะ
นี่ไงที่ลูกชิ้นที่อาจารย์ตามหา
ลูกชิ้นยักษ์ของจริง
ค่ะ
กล้องอยู่ไหนจ๊ะ กล้องอยู่ไหน
กล้องกล้องถ่ายหน่อย
มาพี่พี่ถ่ายให้
โอ้ยตามอาจารย์ตั้งแต่ยังไม่ดังนะคะ
อืม
ลูกสาวบอกว่า อาจารย์แม่มาแล้ว
หนึ่งสองสามครับ มองกล้องจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ มีใครจะถ่ายอีกไหม
คืออะไรวะอาจารย์
ถ่ายให้แม่หน่อยอาจารย์เบียร์ไงคะอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ค่ะ
อาจารย์แม่มาแล้วอะไรวะ
คนตื่นทำ
มันต้องแม่อาจารย์มาแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ตายแล้วนี่อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ
โชว์ลูกชิ้นหน่อยอ
เดี๋ยวลูกชิ้นหน่อยเดี๋ยวลูกชิ้นหน่อยใจ
นี่ตรงนี้